มาครับมื้อนี้ เฮาสิมาเสียบยอดบักม่วงครับ เสียบยอดบักม่วงจากเม็ดมะม่วงครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ เพราะว่าฤดูบักม่วงก็ผ่านไปแล้ว อันนี้บักม่วงที่เฮากินครับแล้วก็ทิ้งไว้ซื่อๆเพิ่นก็สามารถออกงอกออกมาได้ อันนี้เป็นข้อดีของเฮาครับ เฮาก็สามารถเอาไปเฮ็ด หรือว่าเอาไป ปลูกต่อครับ แต่ว่าอันปลูกต่อนี่เฮาสิเอาเพชรแบบ เสียบยอดครับ เสียบยอดจาก ต้นที่มีหน่วยแล้ว ขั้นตอนแรกเขาหากิ่งครับ หากิ่งม่วงที่ สามารถออกลูกได้ครับ คือว่าเพิ่นอายุหลายแล้ว ปีนี้เพิ่นก็ออกลูกให้เฮากินแล้วครับเฮาคูจักว่าพันธุ์นี้ที่เฮาต้องการ เฮาก็ได้ยอดที่ต้องการครับ เพราะว่าเพิ่นก็ปรุงใหม่หรือว่ายอดแทงออกมาใหม่ครับ แบบที่ ใบยังเขียวๆอยู่เลย แบบพอดีครับ อุปกรณ์ที่เฮามีครับ อันนี้คือที่ซีลอาหารครับผม นี่คือที่ซีลอาหาร ที่ซีลอาหารดีแบบนึงครับเพราะเพิ่นจะบางเพิ่นจะบ่ค่อยแข็ง แล้วก็ยอดมะม่วงสามารถแทงออกได้เลยครับโดยที่เฮาบ่ต้องแกะออกก็ได้ แล้วก็เฮาสามารถแทงหนึ่ง เฮาก็สามารถใช้ได้หลายเที่ยครับ หรือว่าเฮาตัดเป็นปล้องแบบนี้ เฮาจะได้สามารถได้หลายอันครับ แล้วก็ใช้ได้โดน แบบที่นำท้องตลาด พันธุ์จริงโดยตรงก็มีครับ แต่ว่าจากที่เราเคยใส่มา เราใส่เฉพาะตัวซีลอาหารเท่านี้ครับ เราก็ต้องทำการตัด เป็นท่อนที่ต้องการเลยครับแบบนี้เลย เราจะการจักท่อนเราก็ตัดซ้ำนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้ก็ตัดมาใส่สำนีซะก่อน รอรอบหน้า ถ้ามันเบิดแล้วเรายังตัดไหมครับ แบบนี้แล้วครับผม เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะนิ่มจะบางครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วครับทีนี้ นี่คือกิ่งที่เรา ได้มาเราต้องมาทำการ แกะใบออกนะครับ หรือว่าตัดใบออกให้เบิดเลย กิ่งที่เราเลือกมา ก็ต้องซับกันครับ กับต้นตอที่เราจะเสียบลงไป ให้ซับกันแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นก็หาเลือกได้ว่าเสียบแบบใด เฮ็ดแล้วประมาณนี้ครับผม เฮ็ดแล้วก็เป็นประมาณนี้เลย เพราะว่าที่นี่เราก็มาเบิ่ง เม็ดบักม่วง ที่งอกมาครับ ที่เราจะมาเป็นต้นตอ จะเอาพันธุ์ใดก็ได้ครับ เพราะเราบ่ได้จำเป็นต้องเอาพันธุ์ใด เพราะว่าเราเอาแค่ต้นตอครับ เพราะต้นตอจากที่เพิ่นงอกจากเมล็ด เพิ่นจะแข็งแรง เพิ่นจะอายุยาวครับผม บ่จำเป็นต้องเป็นพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ครับ เอาพันธุ์ใดก็ได้ เพราะเราบ่ได้เอา พันธุ์จากเมล็ดเพิ่นครับ เราเอาพันธุ์จาก กิ่งที่เราเอามาเสียบครับ เราต้องผ่าครับที่นี่ เราต้องผ่า ผ่ากิ่ง หรือว่าผ่าตอที่เฮานำมาครับ ผ่าตอที่เฮานำมา แล้วถ้าจะผ่าครับผ่าลึกผ่าตื้นแบบใดก็ได้ครับ ที่เฮามั่นใจว่า ผ่าผ่าแล้วมันจะอยู่ดีครับ นี่คือกิ่งที่เฮาเอามา นี่คือกิ่งที่สมบูรณ์แล้วที่เฮาว่าต้องการสิเป็นหน่วยครับ นี่คือเฮาต้องมาปาด เป็นปากฉลาม เฮ็ดเป็นแหลมๆแหลมครับเพื่อที่จะได้เข้ากันกับ ตอที่เฮา ปาดไว้เมื่อกี้ครับผม ปาดไว้เมื่อกี้นี่เลย เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้เลย เฮาก็บ่ต้องมาลองมั้งครับ ว่า เพิ่นจะเข้ากันได้พอดีบ่ เพราะว่าเฮาต้อง แน่ใจครับ ว่าเขาเพิ่นเข้าได้พอดีกัน เพราะขั้นตอนต่อไปก็ต้องได้พันครับทีนี้ เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการพันเฮา เฮาก็พันให้เพิ่นแน่นๆครับ พันให้เพิ่นแน่นๆเลย จับแน่นๆไว้เพื่อที่จะพันครับ จากที่ซีดอาหารของเฮา เพราะ ที่ซีดอาหารความที่ที่จะบางครับ จะบางจะอ่อน เฮาต้องพันแน่นๆครับ เพราะว่ามันก็บ่คือที่พันกิ่งโดยตรง แต่ว่าข้อดีของเพิ่นคือ บางเวลายอดแทงออกมา ถ้าเมื่อใดเฮาลืมที่จะมาแกะออกเพิ่นก็สามารถที่จะออกเองได้แล้วครับโดยที่เฮาบ่ต้องแกะออกเลย เพิ่นจะทะลุของเพิ่นออกมาเอง โดยที่บ่มีการเน่าครับ อันนี้คือข้อดีของเพิ่นเพราะเพิ่นมันบาง พันไว้แล้วก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ อันนี้คือพันแล้วครับ พันแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปครับ เฮาก็ได้ดินมาแล้วครับแบบนี้ ได้ดินมาในถุงดำเฮาเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาแกะเม็ดออกครับ แกะเม็ดเพิ่นออกเลยเพราะว่าเม็ดเพิ่นก็ยาวบ่สามารถที่เข้าถุงได้ เฮาก็เอาลงเลยครับ เฮาก็เจาะลง ใส่ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นคอดีแบบใดช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนำ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณมากๆครับ คลิปหน้าครับรอเบิ่งว่าเพิ่นสิงอกแบบใดครับ เพิ่นสิงอกมาสวยบ่ หรือเพิ่นสิต้องได้แกะออกครับ ขอบคุณครับ